เมื่อนักมวยไทยต้องมาเจอกับเกาหลีจอมถีบหน้าครับงานนี้มันจะเป็นพันพรือครับพี่น้องครับจังหวะนี้เปิดตัวมาครับนี่คือเพชรสมุย ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับมาชกถึงญี่ปุ่นครับโดยมาเจอกับด้านของนี่ครับ ทางด้านของนักชกเกาหลีมีชื่อว่าชินดองยุนนะครับผมทั้งคู่เจอกันในรายการ Heat vs AFC นะครับเมื่อวันที่ 19 นะครับเดือนสิงหาคมครับปี 2023 หรือปี 2566 นะครับที่ New Pearl Hall โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ในกติกามวยไทยฮิตมวยไทยโอแทงเข้ามาแข่งขว้าไว้ชัดมาเอาไม่ธรรมดาครับแต่นั่นชินดอนยุนผู้นี้ ชก 3 ยกครับยกละ 3 นาทีครับถ้ามีเสมอก็ต่อพิเศษโอ้ขึ้นมาก็บันเสียนเลยครับ ต่อพิเศษ 1 ยกด้วยนะครับถ้าเกิดเสมอกันครับเนี่ยอย่าเลาๆครับโดยท่าทางเล่าไม่ได้หนองเบาเฮ้ยเล่าหลอมยาวทั้งยืนแล่นะอย่าเล่าเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับนี่คือช่องพามวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้เอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับจังหวะนี้วงในครับวงในไล่แขนอ้าวหลุดออกมา ชินดอนยุนครับชินทีบมาครับเรียกสั้นๆแล้วกันครับชินครับ แหมมีศอกขวากับชินดอนยุนเพชรสมุยเดินเข้าหายังไม่หวั่นกลัวโอ้สูงกว่าครับชินดอนยุนนี้น่าจะสูงกว่าน่าจะ 12-15 เซนติเมตรขึ้นไปครับ แหมทางด้านของเพชรสมุยนี่ดูตัวเอียดกว่าเลยครับโอ้เจอแข้งขวาเตะเข้าที่บันเซียนครับ ศอกซ้ายครับชินดอนยุนเข้าซ้ายครับเพชรสมุย แล้วเจอพลิกเมียครับโอ้ คนหนึ่งก็ขวิดตุงคนหนึ่งก็ยักหงายครับขวิดตึงคือล้มหน้าคว่ำครับยักหงายคือล้มไปทางด้านหลังนะครับ แหมอย่างง่ายครับอย่างง่ายมาแต่เดียว มัดหนึ่งซ่องครับช็อตหนึ่งซ่องจังหวะนี้1-2มาครับทีขวาหน้าครับท่านทองชินดอนยุน เดินเข้าหาครับเพชรสมุย แคบเข้ามาอย่างไม่วันกลัวครับเตะจอขาไปเจอมัดซ้ายขึ้นมา อย่างที่บอกครับว่าลวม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 ลาวลาวไม่ได้นะครับ ลวมลวมลาวลาวล้มยาวทั้งยืนครับโอ้มัดซ้ายครับ จังหวะนี้ทีมมาครับจับข้าไปเอาทิ้งตัวลงไปเองครับ โอ้ตั้งใจทิ้งตัวชัดเจนครับ แม่ทิ้งตัวเพื่อเบรกเกมเลยนะครับทางด้านของชินดอนยุนผู้นี้ศอกขวาครับชินดอนยุน เพชรสมุยนี้แม้ตัวจะเอียดกว่าแต่ก็เดินบทเดินบี้ครับศอกซ้ายผางเข้าให้เข้าขวามาชินดอนยุนศอกขวามาครับจังหวะนี้กอดไว้ก่อนครับ อย่าแคบน้องบ้าอย่าแคบอย่าแคบ คนเกาหลีบอกว่าอย่าแคบครับอย่าแคบคืออย่ารีบครับ แคบเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ หมัดขวามาครับชินนี่ footwork ไป 1-2 ชินเข้าขวาชินแทงแหลมเพียบ เพชรสมุยมองว่าไม่รู้สึกไรพี่บ้าแบบนี้นั้น 1-2 ครับเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าหาครับ แม้ว่าตัวจะเอียดแต่ก็เดินเบียดเหมือนกันครับเข่าซ้ายครับ จังหวะนี้ ไหล่แขนกันครับพลิกเมียมาครับโอ้เกาหลีโดนพลิกเมียครับ พลิกเมียลงไปขวิดตรงหน้าขมำความตรงเลยทีเดียวเชียว มาซ้ายครับเข่าซ้ายจังหวะนี้ศอกซ้ายผางเข้าให้ เข่าซ้ายครับศอกซ้ายพลกลงไปครับนอนหงายเลวันครับเจอศอกซ้ายนอนหงายเลวันครับโอ้กรรมการนับเลยครับ นับที่หนึ่งครับ ชินไหวไหมครับชินครับชินไหวไหวโยไหวโยอาจารย์เนอผมไหวโย ไหวก็ลุยกันต่อครับแหมใกล้จะหมดเวลาพอดีครับ เดินเข้าหาครับพยัคฆ์สมุยกับจะปิดเกมครับ จังหวะนี้เพชรสมุยครับเพชรสมุย มาครับศอกซ้ายครับเพชรสมุยโอ้โหลงไปนั่งเครงแต่ว่าหมดยกพอดีครับไอ้ยา หมดยกพอดีครับนี่ครับเพชรสมุยครับ ได้ไปก่อนครับ ทาวาสลินทาวาสลินลองบ้า โอ้เรียกว่าเป็นคู่ที่เปิดมาก็ดุเดือดเลยนะครับ แหมถ้าผมพาก ชื่อผิดก็ขออภัยนะครับเพชรสมุยกับพยัคฆ์สมุยนี่ชื่อใกล้ๆกันนะ เนี่ยมาแลกกันโต้มาตีหยอกท่าที่เป็นผันพืชครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ แหมว่าแล้วครับมี ring girl ครับแต่ว่า ตากล้องไม่ถ่ายให้ดูครับ นี่คือช่องพากย์มวยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ในช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับช่องทาง TikTok กดหัวใจกดบวกครับ นี่เวลาพักแป๊บเดียวครับพักแค่1 นาทีครับ ลุยกันต่อเลย หยอกเทียวซ่องครับหยอกเทียวซ่อง ยกที่2ครับดูว่าจะเป็นพันพรือ จังหวะนี้ ลุยกันต่อครับมา ชกกันต่อครับโอ้ ดูตัวเอียดกว่าเยอะครับดูตัวเล็กกว่าเยอะเลยครับทางด้านของเพชรสมุยครับ แม่ชินนนท์นี่ดูสูงยาวกว่าเลยครับแข้งซ้ายครับหัวไปหนึ่งพัง แต่อย่างที่บอกไม่มีหวั่นไม่กลัวครับ ไม่หวั่นไม่กลัวเดินขั้วได้ตลอดครับจังหวะนี้หมัดซ้ายครับ ขั้วนี้แปลว่ายุ่งเหยิงดื้อด้านนะครับขั้วนะครับทีบขวามาครับจังหวะนี้ ทีบขวาทีบหน้าครับโอ้ทีบหน้า2 ครั้งเลยครับศอกซ้ายครับแม่เพชรสมุยไม่นำโหครับศอกซ้ายเพชรสมุยทีบหน้าแบบนี้ต้องโดนพลิกเมียครับ ลงไปหงายแรงหวันเลยครับ แม่ทีบหน้าเราเบิ้ล2 ครั้งเลยนะครับด้านของชินดอนยนทีไปครับหมัดขวาเพชรสมุยศอกซ้ายเพชรสมุยจังหวะนี้ เจ้านี้กวางหน้าไว้เข่าซ้ายเพชรสมุย จับพลิกเหมียลงมาครับอ๋อแล้วก็อ่อนปวกเปียกเหลือเกินครับแม่ สงสัยจะเป็นพืชล้มลุกนะครับ ล้มแล้วก็ลุกครับ กระโดดซ้ายหมัดขวาเพชรสมุยเพชรสมุยเดินเข้าหาครับเตะเจาะขาหมัดซ้ายท่านของชินดอนยุนแข้งซ้ายจากเพชรสมุยเดินบดเดินบี้เดินขยี้เข้าไปเข้าขวามา ทีมาผมจังหวะนี้ หมัด1-2เพชรสมุยเพชรสมุยเดินเข้าหาอันลำตัวครับเพชรสมุย ชินดอนยุนวนออกมาครับถีบซ้ายเพชรสมุยหมัดขวาเดินบดเดินบี้เดินขยี้เข้าไป ทีมาครับเจอหมัดขวาไว้ นี่ครับศอกซ้ายครับเพชรสมุยโอ้โหถึงกับมึนลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ แม่ถึงกับวูบครับแต่กรรมการถือว่าไม่นับครับกรรมการไม่นับไม่นับก็ลุยกันต่อครับหมัดขวาเพชรสมุย ศอกซ้ายเพชรสมุยผองเข้าให้ครับจังหวะนี้หมัดซ้ายมาถีบซ้ายคืนครับโอ้โทไข่พี่เบ้า พี่เบ้าเทพไข่พ่มไอ้ยา ไอ้แคนเลยพี่เบ้าแคน ไอ้ แคนเช็คเลยนี่พันนี้อายา แคนนัดคำแคนนัด แคนครับแคนนี่แปลว่าจุกนะครับจุกแน่นนะครับ โอ้ จังหวะเราจะถีบที่ท้องนะครับ แม่ ไม่โดนไข่ครับโอ้เดี๋ยวไข่ผมไม่จองนี่ทำพื้นนี่ไอ้ยา โอ้เดี๋ยว <laughs> ทำในท่าขยมเราเหมือนท่าเต้น twerk ยังไม่รู้นะ อ่ะให้เวลาพักครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ขอโทษพี่บ่าวขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามช่วงพักไปเลยครับ เพื่อความประหยัดเวลาครับ นะขอโทษครับจานเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจทีบไม่ได้ซาทีบไม่ได้ซาทีบหมดเดี๋ยว มาลุยกันต่อครับไม่ได้ตั้งใจทีบครับ เก็บเดินมาครับ1-2ครับทางด้านของชินดอนยุน มาซ้ายครับชินดอนยุน 1-2เราขึ้นบันเซียนครับแต่ลูกเตะเบาเหลือเกินครับชินดอนยุนครับ เตะไปไม่สถานเลยครับแข้งซ้ายลำตัวแข้งซ้ายเตะเข้ากลางชัดเข้ากลางจับขาแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนอนเหลาแล้วครับ แม่ทิ้งตัวแบบนี้ครับมันจะดึงเวลา เดินเข้าหาผมทางด้านของเพชรสมุยแข้งซ้ายชินดอนยุน ชินดอนยุนวนออกมาอ๋อวนเป็นวงกลมครับเตะนี้ไม่โดนแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนอนเองครับ คือเพชรสมุยก็เตะครับแต่ว่าเขาตั้งใจทิ้งตัวนอนนะครับแข้งซ้ายครับเพชรสมุยครับจังหวะนี้ศอกซ้ายแหม่ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับวงในว่าพือเข่าขวามา เข่าซ้ายตีโต้เข่าขวาตีมาศอกซ้ายผางเข้าให้หมดเดียว มาครับขวางหน้าหักคออีเทงครับหักคอหักคออีเทงนะเข่าซ้ายเข่าซ้ายใส่หน้าเลยครับแล้วก็ลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นครับแล้วจะลุกไหมเอาลุกช้าอีกต่างหากครับ เอาเลือดออก นี่ระวังอย่าไปผมไม่ได้ซ้ำผมไม่ได้ซ้ำ เขาตัวไม่ลงพื้นที่ กรรมการหาว่าเราซ้ำนะครับแต่เมื่อตะกี้มันเป็นจังหวะที่คือตัวเขาค่อยๆย่อนะครับเขายังไม่ถึงพื้นนะครับ แล้วก็ตีไปนะฮะ โอ้ปากแตกก็ปากแหกโอ้สักวาหน้าแหกมีรอยแตกที่ปากครับเลือดไหลเลยครับ เลือดไหลเป็นสายเลยครับชินดอนยุน เดินเข้าหาครับโยนเขาไม่ชินดอนยุนศอกขวาซ้ายเพชรสมุย แม่จะจระเข้ฟาดหางแล้วก็ทิ้งตัวไปนอนคือเห็นไหมเขาตั้งใจทิ้งตัวนอนครับ เอาเปรียบครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้แข้งขวามา หมัดขวาเพชรสมุยครับ แล่นครับแล่นแล่นชินดอนยุนแล่นแล้วชินดอนยุนทิ้งอะไรวะ แม่ หลักฐานมันโอนเอ็นงอนแง่นง่ายสักขนาดนั้นครับชินดอนยุนครับ หมัดขวาครับชินดอนยุน จังหวะนี้วงในครับเข่าซ้ายเพชรสมุยเข่าขวาชินดอนยุนศอกซ้ายครับกรรมการแยก เม็ดเวลาพอดีครับ ได้เลือดแล้วครับชินดอนยุนครับ นี่ครับผลจากที่ ถีบหน้าเรานะครับโอ้โหถีบเรา2ครั้งครับ2ครั้งซ้อนจนเพชรสมุยมีน้ำโหครับ เพชรสมุยก็เลยจัดเต็มเลยครับ ตอนแรกกะแบบจะเลี้ยงไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับพอโดนถีบหน้า2ครั้งซ้อนนี่เพชรสมุยอัดใส่ใหญ่เลยครับ นี่เขาใช้สเปรย์น้ำใส่นะฮะ แม่ ทำไม่ให้ดูก็ข้ามช่วงพักครับ ข้ามช่วงผักลาพี่น้องเฮ้ย แล้วพันนี้ เดี๋ยวเขาพักแป๊บเดียวครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ได้นับคำนะครับ ทางด้านของเพชรสมุย เพชรสมุยนี่ดีกรีแชมป์อีซูซูคัพนะครับ เคยได้แชมป์อีซูซูคัพเมื่อปี 2562 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มาเลยกันต่อยกที่3ยกที่3อ้าวกรรมการเบรกเกมครับ อ๋อให้หมอเช็คมาให้หมอเช็คก่อนออกมาเฮ้ยให้หมอเช็คก่อนให้แพทย์สนามเช็คทีนึง ให้แพทย์สนามเช็คก่อนครับเพราะปากแหกครับ ปากแหกถึงหัวใจครับ อ๋อจมูกเลือดออกด้วยครับ ไอ้ยา นี่ครับ ไม่รู้ว่าฟันโยกหรือเปล่าครับโอ้เลือดไล่พี่เบาเฮ้ยเลือดไล่เป็นทรายโลหิตเลยเป็นแบบนี้ ขอบคุณที่ช่วยเซ็นเซอร์ครับ นี่ต้องตรวจช่องภายในนะครับ อันตรายนะครับเดี๋ยว เกิด อะไรขึ้นมา เดี๋ยวไม่ดีอ่ะได้ไหมชกได้ไหมอ่ะหมอ ชกได้ไหมพะเนียน หลังจากที่หมอดูแล้วนี่หมอต้องเรียกอีกคนขึ้นมาช่วยดูว่า จากแผลที่ปากนี่เขาจะชกได้หรือเปล่า ชกได้ชกได้พี่เบาให้ชกได้ โซฮิตหนึ่งโซฮิตหนึ่ง โอ้เอาแล้วครับ คือเลือดออกโอ้จมูกเบี้ยวครับโอ้จมูกเบี้ยวครับ โอ้เบี้ยวเลยครับจมูก คือพอเห็นหน้าตรงแล้วชัดเจนว่าจมูกเบี้ยวไปแล้วครับ เห็นนะฮะเห็นนะฮะเบี้ยวหน่อยนึงครับโอ้โหเลือดไหลออกจมูกครับ ปากก็แตกเอาเลือดก็ออกจมูกครับนี่ผลจากการถีบหน้า2ครั้งซ้อนครับเดินเข้ามาครับจังหวะนี้เจอถีบซ้าย เข้ามาครับอัดลำตัวครับด้านของชินนนยุนเข้าซ้ายชินนนยุนเพชรสมุยเดินเบียดเข้าไป ถึงตัวจะเอียดแต่เดินเบียดได้ดีครับมัดนี้เอาแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนั่งเองครับแล้วโดนเข่าครับ แล้วแกชอบทิ้งตัว โอ้ แต่ว่าของเราก็เข่าตามด้วยนะฮะอ๋อแต่กรรมการไม่เตือนครับ แหมแสดงว่ากรรมการเอาอีกแล้วครับเห็นไหมฮะเตะพลาดแล้วทิ้งตัวเองครับกรรมการต้องเบรกเกมครับกรรมการเข้ามุมเข้ามุม มานี่ อ๋อบอกพี่เลี้ยงครับมาบอลนักมวยเตือนกันเลย ว่าอย่าทิ้งตัวนักเลย เพอทิ้งตัวลงไปนอนนี่พันนี้อายาเกมมันชกไม่สนุกกันในโทษใบเรื่องกันในโทษใบเรื่องนะ กรรมการเริ่มมีน้ำโหนะกรรมการสีหน้ามีน้ำโหครับทิ้งตัวนอนง่ายๆเกินไปครับ จังหวะนี้แข้งขวาจอขาครับทางของเพชรสมุย แข้งขวาไม่โดนครับหมัดขวาแหมไม่ถึงครับ ชินดอนยุนเข้าซ้ายโอ้เพชรสมุยโดนเข่าครับเมื่อสักครู่นะครับโอ้โดนหน้าสะบัดเหมือนกันครับจังหวะนี้ทีมาครับถีบเรา เดินเข้าหาหมัดซ้ายเอาเจอศอก จังหวะนี้เอาศอกไม่โดน ศอกโอ้ศอกกลับครับทางด้านของชินนนยนเจอถีบหลังเข้าให้ครับแข้งขวาหมัดขวาเพชรสมุยถีบมาครับแข้งขวา จังหวะนี้ชัดเข้าไป หมัดซ้ายเอาเจอหมัดขึ้นเหมือนกันถีบไปครับจังหวะนี้ เดินตาม ก็ทิ้งตัวนอนเองอีกแล้วกรรมการลุกขึ้นมา ลุกขึ้นไอ้ยา อะไรของเขาครับคนนี้เอาศอกซ้ายไม่โดนครับศอกกลับไม่โดนแล้วก็ทิ้งตัวนอนไปเองครับ นี่ยังเพชรสมุยยังไม่ทันได้พลิกเลยนะครับ นับครับกรรมการถือว่านับ พอตั้งใจทิ้งตัวนอนครับกรรมการนับเลยครับ โอ้ นี่อย่าทิ้งตัวนอนแล้วเอาไหม โอ้เลือดกบปากอยู่ครับทางด้านของโอ้เจอศอกซ้ายครับ จังหวะนี้ ตีเขาเข้าไปแทงเขาขวาแทงเขาเข้าไปโอ้เข้าโทไข่ ไอ้ยา อาจารย์เนอะเขามันโดนหรือเปล่าครับ มันโดนท้องน้อยหรือเปล่าครับ โอ้โทไข่พี่เบ้า ไอ้ยาอาจารย์เข้าโทไข่ผมไม่ไหวแล้ว ยุติการชกไม่ต้องยุติการแข่งขันเลยพี่เบ้าเฮ้ยยุติการแข่งขัน เขาอยากให้เรายุติการแข่งขันหรือเปล่าครับ แบบนี้ครับแหม บทว่าจะแพ้ บอกเลยว่าแทงไข่ อายาชกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวดูต้องดูความอดทนของกรรมการนะฮะ ไม่ไหวแล้วพี่เบ้า อายาเจ็บไข้ไปหมดแล้ว อายาพรุ่งนี้เดี๋ยวต่อเช้าไข้ไม่แช่งกันเดี๋ยวต่อเช้าไข้ไม่แช่ง โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไข่ไม่แข็งนะครับโอ้จะลุกไม่อยากลุกครับ คงอยากให้กรรมการยุติการแข่งขันแล้วครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราดูว่าเลือดกบปากครับเลือดกบปากกบจมูกครับ แล้วก็ยืนได้พักนี่คือโดนไป2นับแล้วนะครับ2นับคือยังไงก็แพ้ถ้าไม่พลิกฮะแล้วดูครับ แม่ ขยันทิ้งตัวนอนครับ แล้วนี่แต่กี้โดนก็บอกว่า โดนไข่ อ่ะมาชกต่อครับ ชกต่อก็ชกได้อยู่ครับมา เดินเข้าหาครับเตะจอขา เพชรสมุย อย่างที่บอกครับตัวเล็กกว่าเยอะกับเพชรสมุยครับแข้งซ้ายมา แข้งขวาเตะขาเข่าขึ้นมา จังหวะนี้ครับ กรรมการเรียกออกมายังมาว่ากันไหม เข็มเดินมาจังหวะนี้ครับยับซ้าย ถีบหน้าอีกแล้วครับโอ้ถีบหน้าอีกแล้วครับชินนนยุนครับถีบหน้าแบบนี้ครับเพชรสมุยเดินเข้าหาเลยครับศอกกลับมาเพชรสมุยมีน้ำโหเพชรสมุยวิบครับวิบแปลว่าโมโหครับศอกขวามาศอกซ้ายมาเพชรสมุยอย่าเล้าๆศอกขวาเพชรสมุยอย่าลกๆโอ้เจอศอก1 2แข้งซ้ายเพชรสมุยเข้าไปกับหมัดขวาเพชรสมุยศอกมาทางด้านของชินนนยุนหมัดมาเจอหมัดคืนไปฮุกซ้ายครับลงไปนับเลยครับ โอ้ เจอมุกหมัดฮุกซ้ายเข้าไปครับเมื่อสักครู่ หน้าขมำความตรงเลยครับ โอ้โดนนับเลยครับเอาละครับเลยโอกาสแค่ครั้งเดียวครับ ทีมาแล้วก็ทิ้งตัวนอนอีกแล้วกรรมการลุกขึ้น ไอ้ยะ แข้งขวามาครับนี่ผลของการที่ถีบหน้าเราครับเอาศอกขวามาครับทางด้านของชินนยุนแข้งซ้ายเพชรสมุยโอเตะเข้าท้องครับมีอาการจังหวะนี้เตะมาชินนยุนศอกซ้ายเพชรโอเพชรสมุยโอเพชรสมุยจมูกเลือดออกเหมือนกันครับสงสัยพโดนสองเมื่อสักครู่นะครับแข้งมาเจอศอกไปแข้งซ้ายผมจังหวะนี้แข้งขวามาครับแข้งซ้ายไปครับระวังครับอย่าลกลกเดี๋ยวได้พัดพกดังพึงครับอย่าลกลกคืออย่าลวนลานครับมัดเจอมัดพอเพชรสมุยเลือดไหลเป็นสายโลหิตครับตอนนี้แม่เผลอแล้วไปโดนศอกครับแข้งซ้ายครับแข้งขวาขึ้นมาบันเซียนทิ้งตัวนอนอีกแล้วครับนอนดีว่า ผมนอนดีว่าโอ้ยแต่เพชรสมุยนี้เลือดออกครับ หมดยกพอดีครับ โอ้พลาดครับไปแหม่จังหวะโดนศอกเขาครับ แล้วแหม่หมดยกสุดท้ายครับ ถ้าเสมอก็คือต่ออีกหนึ่งยกให้แต่ดูถ้าไม่เสมอแน่นอนครับเพราะว่าได้3นับนะครับ โอ้ กินนอนอยู่นี่เลือดออกปากครับพยัคฆ์สมุยเพชรสมุยครับขออภัย แหมพี่เลี้ยงถอดเสื้อเช็ดให้เลยครับ โอ้พี่เลี้ยง ทุ่มเทครับทุ่มเท ได้เลือดของเพชรสมุยติดเสื้อนะฮะ แม่พลาดทีเดียวครับไปโดนศอกเขาครับเข้าที่ดั้งจมูกครับ เลือดออกเลยครับเพชรสมุยอ่ะชูมืออย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็แน่นอนครับเพราะว่า ได้3นับครับ แหมแต่ว่าชนะครั้งนี้ได้เลือดกลับบ้านครับ ก็ชูมือให้ทางด้านของเพชรสมุยครับลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ เป็นฝ่ายชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ ในช่องทาง Facebook กด Subscribe ครับช่องทาง Facebook กดติดตามครับช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับช่องทางของ TikTok กดหัวใจกดบวกครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพิษหนึ่งถ่ายรูปพิษหนึ่ง มีถ่ายรูปกับสาวๆครับนี่ครับ พี่บ้าวเอาเรียนไปพี่บ้าว กลับบ้านกลับบ้านรอบบ้าน ไปทิ้งตัวที่บ้านแล้วผ่านนี้ เอาละครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ยิ้มได้ครับพอได้ยิ้มได้หน่อยครับเพชรสมุยครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ผมรอจังหวะที่ผมจะได้ ภาพปกได้แล้วฮะเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ